อำนาจ และหน้ากาก เมื่อวีรบุรุษกลายเป็นทรราชได้อย่างไร ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยเรื่องราวของบุคคลที่ก้าวขึ้นมาท่ามกลางวิกฤต เป็นผู้กอบกู้ เป็นความหวัง เป็นวีรบุรุษ พวกเขาเริ่มต้นด้วยความตั้งใจอันบริสุทธิ์ หรืออย่างน้อยก็เป็นสิ่งที่โลกเชื่อ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป หน้ากากแห่งผู้กอบกู้ก็เริ่มหลุดร่อนออก เผยให้เห็นใบหน้าใหม่ที่น่ากลัว ใบหน้าของทรราช การเดินทางจากวีรบุรุษสู่ทรราช เป็นปรากฏการณ์ซ้ำๆที่เกิดขึ้นตลอดประวัติศาสตร์ และเป็นประเด็นที่นักจิตวิทยาและนักรัฐศาสตร์ ศึกษาอย่างจริงจัง อะไรคือกลไกที่ทำให้อำนาจกัดกร่อนจิตวิญญาณได้ถึงขนาดนั้น จุดเริ่มต้นของความเสื่อม จิตวิทยาของอำนาจ การเปลี่ยนแปลงมักเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เราเรียกว่า การเปลี่ยนแปลงทางจิตวิทยาจากอำนาจ นักวิทยาศาสตร์พบว่าอำนาจมีผลกระทบต่อสมองในระดับเคมี มันกระตุ้นศูนย์กลางการให้รางวัล คล้ายกับการเสพติด และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันทำให้คนรู้สึกมีสิทธิ์เหนือผู้อื่น และลดความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น Empathy ความมั่นใจเกินเหตุ Overconfidence เมื่อมีอำนาจ ผู้คนจะเริ่มเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของตนเองอย่างไม่มีขีดจำกัด ความสำเร็จในอดีตทำให้วีรบุรุษเชื่อว่าตนเองอยู่เหนือกฎเกณฑ์และคำวิจารณ์ใด ๆ การตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งแรก ๆ จะถูกมองข้าม เพราะพวกเขาเชื่อว่า ตนเองกำลังทำเพื่อผลประโยชน์สูงสุด การลดลงของความเห็นอกเห็นใจ Empathy Erosion การศึกษาชี้ว่า ผู้นำที่มีอำนาจสูง มักมีแนวโน้มที่จะมองคนรอบข้างเพียงเป็นเครื่องมือ เพื่อบรรลุเป้าหมายของตนเอง เมื่อคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งพาผู้อื่นเพื่อความอยู่รอด คุณก็จะหยุดให้ความสนใจกับความรู้สึกและความต้องการของพวกเขา ทำให้การทำร้ายหรือกดขี่ผู้อื่นทำได้ง่ายขึ้น โดยไม่รู้สึกผิด เส้นทางสู่ทรราช การเปลี่ยนรูปของหน้ากาก เมื่อจิตวิทยาเปลี่ยนไป การกระทำก็จะตามมา ซึ่งมักเกิดขึ้นใน 3 ขั้นตอนที่ต่อเนื่องกัน 1. การเปลี่ยนรูปของความจำเป็น วีรบุรุษมักอ้างว่าการตัดสินใจที่เข้มงวดของพวกเขา เป็นไปเพื่อความอยู่รอดของรัฐ หรือประเทศชาติเสมอ ในช่วงเริ่มต้น พวกเขาอาจทำเพื่อป้องกันศัตรูภายนอกจริงๆ แต่เมื่ออำนาจมั่นคง ศัตรูจะเปลี่ยนจากภายนอกเป็นภายใน ทรราชเริ่มมองว่าผู้ที่เห็นต่าง หรือผู้ที่ตั้งคำถามต่ออำนาจของตน คือภัยคุกคามที่ต้องกำจัดให้สิ้นซาก การจำกัดเสรีภาพในการพูด การควบคุมสื่อ และการกวาดล้างฝ่ายตรงข้าม จึงถูกนำเสนอภายใต้หน้ากากของการรักษาความมั่นคง 2. การสร้างลัทธิบูชาตัวบุคคล Cult of Personality ทรราชในอดีตทุกคนไม่ว่าจะเป็นสตาลิน นโปเลียน หรือผู้นำที่ได้รับความนิยมอย่างสูง ล้วนใช้กลไกในการยกระดับตนเองให้อยู่ในสถานะที่เหนือกว่าความเป็นมนุษย์ larger than life พวกเขาจำกัดการเข้าถึงข้อมูลของสาธารณะ สร้างภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ ไร้ที่ติ และทำให้ประชาชนเชื่อว่า การอยู่รอดของชาติ ผูกติดอยู่กับการคงอยู่ของพวกเขาเพียงผู้เดียว เมื่อประชาชนศรัทธาในบุคคลมากกว่าสถาบันประชาธิปไตย วีรบุรุษก็จะกลายเป็นศูนย์กลางของจักรวาลการเมือง และไม่สามารถถูกแทนที่หรือวิจารณ์ได้อีกต่อไป 3. การทำลายสถาบันคานอำนาจ Checks and Balance อารยธรรมที่รุ่งเรืองที่สุด ตระหนักดีว่าอำนาจต้องถูกควบคุม แต่ทรราชจะใช้อำนาจที่ได้รับมาทำลายกลไกที่เคยควบคุมพวกเขาเอง ศาลแทรกแซงหรือแต่งตั้งผู้พิพากษาที่ภักดี รัฐสภาหรือสภานิติบัญญัติ ลดอำนาจ หรือทำให้เป็นเพียงตรายาง กองทัพหรือตำรวจทำให้องค์กรเหล่านี้เป็นเครื่องมือส่วนตัวเพื่อรักษาอำนาจ เมื่อสถาบันเหล่านี้ถูกทำลาย หน้ากากแห่งความชอบธรรมก็จะหลุดออกทั้งหมด เหลือเพียงอำนาจเด็ดขาดที่ไม่มีใครตรวจสอบได้ บทสรุป วงจรที่ไม่จบสิ้น การเปลี่ยนจากวีรบุรุษเป็นทรราช ไม่ใช่เรื่องของความชั่วร้ายตั้งแต่ต้น แต่มักเป็นผลผลิตร่วมกันของความสำเร็จ โครงสร้างอำนาจที่อ่อนแอ และจิตวิทยาที่กัดกร่อน บทเรียนสำคัญที่สุดจากประวัติศาสตร์คือ อำนาจไม่ได้เปลี่ยนตัวตนของคน แต่เผยให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา หากวีรบุรุษมีจุดอ่อนของความเห็นแก่ตัว หรือความเย่อหยิ่ง อำนาจจะขยายจุดอ่อนเหล่านั้นให้กลายเป็นหายนะของสังคม ดังนั้น การป้องกันทรราชไม่ได้อยู่ที่การสรรเสริญวีรบุรุษ แต่คือการสร้างและปกป้องสถาบันที่เข้มแข็งที่สามารถคานอำนาจได้ตลอดเวลา เพราะไม่ว่าผู้นำคนใดจะมาด้วยความตั้งใจที่ดีเพียงใด อำนาจเด็ดขาดมักจะนำไปสู่ความเสื่อมทรามอย่างเด็ดขาดเสมอ